The power of the Scouts Code. That's gotta sting.
First blood. You have
Size doesn't mean everything.
You have slain an enemy. The Rift Herald has spawned. Killing spree. You have slain an enemy. You are on a killing spree. Bottom turret. Rampage. Double kill. You are dominating. Mirrored side of the map.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
The lanes have swapped.
Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีการ
Welcome to Wild Rift.
เล่นเจ้าตัว Teemo นั่นเองนะครับในเกม lol Wild Rift นะครับที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ เลยนะครับ
Size doesn't mean everything.
ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ Teemo เนี่ยเป็นตัว mage คล้ายๆ Marksman หรือว่าเจ้าตัว เอ ดี ซี นั่นเองนะครับมันสามารถทำ damage ได้ ด้วยการยิงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัว
Minions have spawned.
passive ของมันก่อนดีกว่านะครับ passive ของ Teemo เนี่ยมีชื่อว่า Toxic Shot นะครับการโจมตีปกติของมันเนี่ยจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมนะครับแล้ว
Never underestimate the power of the Scouts Code.
ก็ การ โจมตีของมันนะครับจะ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตได้นะการโจมตีปกติของ
That's gotta sting.
Teemo เนี่ยมันจะมีพิษนะครับที่สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมขึ้นมานะครับและไอ้พิษนี้เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเวทนะครับเป็น
First blood.
แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พีนะครับ
You have slain an enemy.
ทุกๆหนึ่งวิเป็นระยะเวลาสี่วิเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว Teemo นะครับเลเวลหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างเก่งมากๆนะครับถ้าสู้กับตัว เอ ดี ซี อย่างคอกี้หรือว่าตัว เอ ดี ซี ทุกๆตัวเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีสกิลที่หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Blinding Dart นั่นเองนะครับสกิลที่หนึ่งของ Teemo เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับผมมาอธิบายให้ฟังนะครับอย่างแรกเลยนะครับสกิลที่หนึ่งเนี่ยเป็นสกิลการล็อกหัวนะครับไม่ว่าจะล็อก minion หรือว่าล็อกฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับเมื่อเรากดสกิลที่หนึ่งไปใช่ไหมครับตัวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีหมอกดำๆติดหัวอยู่นะครับไอ้หมอกดำๆนี้เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูที่โดนสกิลที่หนึ่งของ Teemo นะครับตาบอดนะครับแล้วก็ทำให้ไม่สามารถโจมตีหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับเราได้นะครับเป็นระยะเวลา หนึ่งจุดสองห้า ถึง สอง วินั่นเองนะครับเรียกได้ว่าศัตรูตีเราใน สอง วินั้นนะครับเราจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยนะครับการโจมตีปกติเท่านั้นนะครับแล้วก็สกิลนี้เนี่ยยังสร้างความเสียหายเวทนะครับที่ เจ็ดสิบ หน่วยถึง สองร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับบวกกับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี นั่นเองนะ ครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่
Size doesn't mean everything.
ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับทำให้ศัตรูตาบอดแล้วเราก็สามารถยิงธรรมดาตีธรรมดาใส่ศัตรูได้นะครับทั้งที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถทำ damage ด้วยการตีธรรมดาใส่เราได้นั่นเองนะครับ
Top turret is under attack.
ก็เวลาเล่นนะครับเราอัพสกิลที่หนึ่งนำนะครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลเริ่มต้นนะครับแล้วก็สามารถใช้บวกได้ง่ายมากๆเลยนะครับในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับ ต่อมานะครับสกิลที่สองเนี่ยเรียกว่าสกิล Move Quick นะครับเมื่อเจ้าตัว teemo เนี่ยกดสกิลที่สองนะครับอัพสกิลที่สองขึ้นมาปุ๊บนะครับมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ buff ติดตัวของมันนะครับเมื่อ teemo เนี่ยไม่ได้รับความเสียหายนะครับภายในระยะเวลาห้าวิจากฮีโร่ฝั่งตรงข้ามหรือว่าจากสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับตัว teemo เนี่ยจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับสิบวินาทีนะครับทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถยืนไล่ตอดไล่ตีฝั่งตรงข้ามไปได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ามันมี movement speed ที่เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจาก base ของมันนะครับถ้ามันไม่จมถ้ามันไม่โดนโจมตีนั่นเองนะครับต่อมานะครับสกิลที่สองเนี่ยเมื่อตัว teemo กดใช้สกิลที่สองนะครับ teemo เนี่ยจะกลิ้งไปในทิศทางที่กำหนดนะครับแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับ สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาสามวินั่นเองนะครับทำให้ตัว teemo เนี่ยใช้กลิ้งหลบหรือว่ากลิ้งเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีศัตรูก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของสกิลที่สองนะครับเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่มี mobility หรือว่า movement speed ให้เจ้าตัว teemo ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็การเล่น teemo นะครับเจอคอกี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเรากดสกิลที่หนึ่งไปนะครับเจ้าตัวคอกี้เนี่ยมันจะใช้สกิลที่สามในการยิงปืนกลรัวๆใช่ไหมครับไอ้สกิลที่สามของมันเนี่ยจะไม่สามารถติดสถานะตาบอดได้นะครับมันยังทำความเสียหายให้เราอยู่ได้นั่นเองนะครับอย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับผมได้ลองดูประมาณสองรอบแล้วเราก็สู้ค่อนข้างยากนะครับในจังหวะที่คอกี้เนี่ยมีสกิลที่สามอยู่นะครับก็แนะนำนะครับให้ต่อต่อแล้วออกมานะครับหรือว่าเราใช้สกิลที่สองเนี่ยกลิ้งหลบกลิ้งหลบสกิลที่สามของคอกี้นั่นเองนะครับ แล้วก็จังหวะที่ gank นะครับก็ให้เรากดสกิลที่สามก่อนนะครับอ่ะผมมาอธิบายสกิลที่สามกันก่อนดีกว่านะครับว่าข้อดีของสกิลที่สามเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสกิลที่สามเนี่ยเรียกว่า Guerrilla Warfare นะครับเมื่อตัว teemo อัพสกิลที่สามมานะครับหลังจากที่ teemo กดใช้นะครับมันจะมี delay ระยะเวลาสั้นๆนะครับประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า วินั่นเองนะครับก่อนที่ teemo เนี่ยจะเข้าสู่สถานะพรางตัวนั่นเองนะครับสถานะพรางตัวคืออะไรก็คือ wind walk นั่นเองนะครับหรือว่าหายตัวนั่นเองนะครับแล้วก็พอเจ้าตัว teemo หายตัวเนี่ยนะครับมันจะมีระยะเวลาอยู่นะครับ สามถึงห้า วินะครับขึ้นอยู่กับเลเวลที่เราอัพนะครับถ้า teemo เดินออกจากจุดที่ teemo หายตัวเป็นระยะเวลา สามถึงห้า วินะครับไอการพรางตัวนี้เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับสถานะพรางตัวก็จะหายไปแต่ว่าเมื่อสถานะพรางตัวหายไปนะครับเจ้าตัว teemo เนี่ยจะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลาสามวินั่นเองนะครับทำให้ตัว teemo เนี่ยตีไวขึ้นนะครับหลังจากที่ ออกจากสถานะพรางตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ไอสถานะพรางตัวนี้มันจะมีเพื่อนๆสังเกตได้นะครับเมื่อเรากดสกิลที่สามเสร็จใช่ไหมครับมันจะมีแสงแสงอยู่รอบๆสกิลใช่ไหมครับเมื่อเราเดินออกไปจากจุดที่เจ้าตัว teemo หายตัวเนี่ยไอตัวแสงเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดไปนะครับพอแสงหมดไปปุ๊บหมายความว่าเจ้าตัว teemo เนี่ยจะ หมดสถานะพรางตัวนั่นเองนะครับทำให้ตัว teemo เนี่ยเข้าสู่สถานะปกติแล้วก็ได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าการยกเลิกสกิลสถานะพรางตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรากดการใช้โจมตีปกตินั่นเองนะครับหรือว่ากดสกิลที่หนึ่งหรือสกิลที่สองนั่นเองนะครับจะทำให้ตัว teemo เนี่ยหลุดจากสถานะพรางตัวนะครับแต่ว่าในจังหวะที่เรากดพรางตัวหรือว่ากดหายตัวอยู่ในสกิลที่สามนะครับเราสามารถใช้เจ้าตัว ultimate นะครับหรือปล่อยเห็ดได้นะครับโดยที่สถานะพรางตัวยังไม่หายนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของสกิล ultimate นะครับเรียกได้ว่า Noxious Trap นะครับหรือว่าการวางเห็ดนั่นเองนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่าไอการวางเห็ดของ Teemo เนี่ยมันค่อนข้างปั่นป่วนนะครับการวางเห็ดของมันเนี่ย มันมีข้อดียังไงนะครับไอการวางเห็ดของมันเนี่ยระยะมันค่อนข้างสั้นนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันสามารถเปิด map ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มันเป็นการวางกับดักที่ศัตรูเนี่ยถ้าไม่เดินมาเหยียบหรือไม่มีไอการไอเจ้าตัว ตัวหวาดหรือว่าตัวเปิดหวาดนั่นเองนะครับจะไม่มองจะมองไม่เห็นเลยนะครับถ้าศัตรูเดินมาเหยียบเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเวทนะครับที่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อย หน่วยนะครับบวกกับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี นะครับหลังจากนั้นนะครับถ้าศัตรูเดินมาเหยียบนะครับหรือว่า minion creep ป่าเดินมาเหยียบนั่นเองนะครับมันจะทำการระเบิดแล้วครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมนะครับมันจะสร้างเป็นบึงพิษออกมานะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย หน่วยนะครับบวกกับอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี นะครับไอ้บึงอันนี้เนี่ยมันจะอยู่เป็นระยะเวลาสามวินะครับแล้วมันจะสร้างความเสียหายอันนี้เนี่ยทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินั่นเองนะครับและทำการ slow ศัตรูลง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างดีแล้วก็ปั่นป่วนมากๆเลยนะครับเหมือนเป็น ward vision อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่สามารถทำ damage ให้ศัตรูที่เดินมาเหยียบแล้วก็ slow ศัตรูได้นั่นเองนะครับ
Middle turret is under attack.
ไอการวางเห็ดนะครับมันมีข้อควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับการวางเห็ดของตัว Teemo เนี่ยเวลาวางเห็ดเข้าไปอันแรกนะครับแล้วถ้าเราจะปาเห็ดไปโดนยังจุดเดิมอันที่สองนะครับไอเห็ดอันอันที่สองที่เราปาไว้นะครับมันจะเด้งและเพิ่มระยะทางในการวางออกไปนั่นเองนะครับทำให้ตัว Teemo เนี่ยสามารถวางเห็ดได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเกมนี้ผมมีทำให้ดูเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับนี่เห็นไหมครับพอเราปาเห็ดไปโดนเจ้าตัวอันเก่านะครับมันก็จะเด้งเพิ่มระยะทางไปนะครับทำให้ตัว Teemo เนี่ยวางเห็ดได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ใช่วางเห็ดได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับโดยที่ Teemo เนี่ยอาจจะไม่ต้องเอาตัวเข้าไปใกล้ในการวางเห็ดนะครับแต่เห็ดเนี่ยก็คล้ายๆหวาดนะครับแนะนำมาครับให้ปักจุดที่ศัตรูคิดว่าศัตรูจะเดินมานะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ย โดนเปิดเผยตำแหน่งใน minimap นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับสกิลเห็ดของตัว Teemo เนี่ยครับ แล้วก็ไอเห็ดนี้นะครับถ้ามันอยู่ใน map ครบสองนาทีแล้วไม่มีใครมาเหยียบนะครับมันจะหายไปเองนะครับโดยปริยายเลยนะครับมันจะหายไปจาก map เลยนะครับแล้วก็ ไอเห็ดนี้เนี่ยมันสามารถเก็บได้ตามเลเวลนะครับถ้าเลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถสะสมได้สามอันนะครับถ้าเลเวลสามนะครับจะสามารถสะสมได้ห้าอันนะครับหมายความว่า Teemo เนี่ยสามารถเก็บสกิลนี้ได้มากที่สุดห้าครั้งนะครับแล้วก็ใช้ทีเดียวเลยนะครับ cooldown มันจะอยู่ที่หนึ่งวินั่นเองนะครับถ้าเราเก็บ stack ครบห้าครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของสกิล ultimate ของ Teemo นะครับเรียกได้ว่าปั่นป่วนมากๆเลยนะครับใน fight หรือว่าในการที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินมา gank เรานะครับเราสามารถวางไว้ตามพุ่มไม้ก็ได้นะครับถ้าป่าฝั่งตรงข้ามเดินมา gank ใช่ไหมครับเราก็สามารถรู้ได้ก่อนจากเห็ดนั่นเองนะครับ
Rampage.
เรามาดูกันบ้างดีกว่านะครับว่าคอมโบของ Teemo เนี่ยเป็นยังไงนะครับคอมโบของ Teemo นะครับคร่าวๆเลยนะครับตอนที่เรายังเลเวลแรกๆหรือว่าในช่วงต้นเกมนะครับเราก็ตีสกิลที่หนึ่งก่อนนะครับบวกกับการโจมตีปกตินั่นเองนะครับจะเป็นการลดแอนิเมชันนะครับทำให้ตัว Teemo เนี่ยตีบวกกับสกิลที่หนึ่งได้ไวมากขึ้นนะครับภายในระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า วินะครับหรือว่าเราอาจจะกดตีแล้วก็กดสกิลที่หนึ่งหรือกดสกิลที่หนึ่งแล้วก็กดตีไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับจะทำให้ตัว Teemo เนี่ยตีพร้อมสกิลที่หนึ่งได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ หลักการต่อศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับเราควรเก็บสกิลที่สองไว้ใช้ในจังหวะที่จำเป็นนะครับหรือจังหวะที่เราคิดว่าเราบวกศัตรูชนะนั่นเองนะครับเราสามารถใช้สกิลที่สองเพื่อกลิ้งเข้าไปนะครับแล้วกดสกิลที่หนึ่งและการโจมตีปกตินั่นเองนะครับเพื่อเป็นการต่อศัตรูหรือไล่ศัตรูก็ได้นั่นเองนะครับ
Your team has slain
การเล่น Teemo นะครับหลักๆเลยนะครับก็คือเราต่อศัตรูให้เป็นใบ้ก่อนนะครับด้วยสกิลที่หนึ่งนะครับแล้วก็อาศัยการโจมตีปกติไปเรื่อยๆนะครับจะทำให้ตัว Teemo เนี่ยสร้างความเสียหายนะครับบวกกับ passive ของมันนะครับที่สามารถทำให้ศัตรูติดพิษแล้วก็เผาเลือดศัตรูไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับคล้ายๆ buff แดงนั่นเองนะครับที่ slow ศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหายจริงเพิ่มให้นะครับ แล้วก็คอมโบอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆสังเกตได้เห็นไหมครับเวลาก่อนที่ผมจะเข้า fight อย่างเงี้ยครับผมจะกดสกิลที่สามก่อนนะครับกดสกิลที่สามเพื่อทำการพรางตัวหรือเข้าสู่สถานะ wind walk คล้ายๆเจ้าตัวอีฟลินนั่นเองนะครับเพื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมองไม่เห็นตัว Teemo นั่นเองนะครับเวลาเราเดินไปนะครับแล้วก็กดใช้สกิลที่หนึ่งแล้วก็ตีปกติตีปกติไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าในจังหวะที่ศัตรูแฟดหนี หรืออะไรอย่างนี้นะครับเราสามารถกดสกิลที่สองเพื่อกลิ้งตามไปก็ได้นั่นเองครับ อันนี้เป็นคอมโบคร่าวๆง่ายๆของเจ้าตัว Teemo นั่นเองนะครับ ในส่วนของสกิล ultimate ของ Teemo นะครับก็ขึ้นอยู่กับเกมขึ้นอยู่กับตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราจะคาดเดาว่าเขาจะเดินมาทางไหนนั่นเองนะครับถ้าเราคิดว่าเขาจะเดินมาทางนี้หรือว่าเราวางสามารถวางเจ้าตัวเห็ดดักไว้ก็ได้นะครับในจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเดินมา gank เราหรือว่าจะเดินมาบวกเข้า fight เรานั่นเองนะครับเราสามารถวางเห็ดไว้กลาง fight ก็ได้หรือวางไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเห็ดนะครับแต่ว่าก็ต้องอาศัยนิดนึงนะครับว่าถ้าเราวางดีนะครับศัตรูเดินมาเหยียบก็จะสร้างความเสียหายแล้วก็ slow ศัตรูทำให้เพื่อนสามารถต่อสกิลหรือต่อคอมโบได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ หลักการเล่นเจ้าตัว Teemo อีกอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถกดสกิลที่สามแช่เพื่อหายตัวอยู่นิ่งๆไว้ก็ได้นะครับการกดสกิลที่สามแล้วอยู่นิ่งๆไม่เดินไปไหนนะครับตัว Teemo เนี่ยจะหายตัวตลอดกาลเลยนะครับถ้าไม่เดินไปไหนนะครับย้ำนะครับเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถหายตัวได้นะครับแต่ว่าก็แลกมาด้วยการที่ยืนนิ่งๆนั่นเองนะครับถ้าเดินจนครบเวลา สามถึงห้า วินะครับเจ้าตัว Teemo เนี่ยก็อาจจะออกจากสถานะพรางตัวนั่นเองนะครับการใช้สกิลที่สามให้เป็นประโยชน์เนี่ยค่อนข้างดีนะครับในการบุกป่าฝั่งตรงข้ามหรือว่าไปดักรอฝั่งตรงข้ามในการจะเดินมา gank หรือว่าป่าฝั่งตรงข้ามเดินมานะครับเราสามารถกดสกิลที่สามรอก็ได้นะครับแล้วก็พอหลังจากออกเจ้าตัวสกิลที่สามนะครับเราจะได้ passive ในการโจมตีไวขึ้นมานั่นเองนะครับทำให้ตัว Teemo เนี่ยเข้าสู่คอมโบกดสกิลที่สามเดินเข้าไปนะครับพอได้การโจมตีไวเรากดสกิลที่หนึ่งแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับทำให้ตัว Teemo เนี่ยสามารถตีได้เร็วมากๆแล้วก็ทำการ บอดศัตรูหรือว่าทำให้ศัตรูตาบอดได้นั่นเองนะครับเวลาศัตรูจะโจมตีปกติใส่ Teemo เนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากนั่นเองนะครับ ส่วนของรูนนะครับที่เราใส่มานะครับสำหรับตัว Teemo นะครับเราใส่มาเป็น Electrocute นะครับ Brutal Backbone แล้วก็ Hunter Genius นะครับอ่า รูนนี้นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัว Teemo นะครับเพราะว่ามันเป็นรูนที่เอาไว้ใช้ poke ศัตรูได้นั่นเองนะครับเนี่ยการวางเห็ดอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆสังเกตได้นะผมไม่ต้องเดินไปไกลนะครับเราสามารถชิ่งเห็ดไปได้เรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยเราวางดักหน้าเจ้าตัว Teemo ฝั่งตรงข้ามนะครับเวลาเขาเดินกลับบ้านเห็นไหมครับจะทำให้เขาติด slow นะครับแต่ว่า damage มันอาจจะไม่แรงพอเท่าไหร่นะครับที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามตายนะครับแต่ว่ามันเป็นการปั่นป่วนศัตรูได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับถ้าเราวางเห็ดไว้ถูกที่นั่นเองนะครับ หลักการเล่น Teemo ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยนะครับคอมโบอีกครั้งหนึ่งนะครับคร่าวๆนะครับกดสกิลที่สามก่อนนะครับล่อศัตรูมาหรือว่าเดินเข้าไปหาศัตรูนะครับแล้วกดสกิลที่หนึ่งบวกกับการโจมตีปกติหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถ้าศัตรูหนีเรากลิ้งสกิลที่สองเข้าไปนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้ศัตรูนั่นเองนะครับ ของที่เราออกมานะครับเราออกมาเป็นเซตตีไวนะครับเป็น Nashor's Tooth Lich Bane แล้วก็รองเท้าดูดเลือดนะครับการอัปเกรดรองเท้าก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับว่าจะออกซอนย่าหรือออกอะไรนะครับชิ้นต่อมานะครับเราออกเป็นลาบาดอน Morellonomicon แล้วก็ Void Staff นั่นเองนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากเพื่อนๆติดตามชมหรืออยากชมคลิปตัวละครไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ